เราอ่ะไม่ค่อยได้คุยกันในกองเว้ยแต่ว่า
เออ
เล่น
แบบ
<laughs> ไม่ได้คุยจริงจังอ่ะหมายถึงว่าแบบไม่ได้มานั่ง deep talk กันหรือไม่ได้มานั่งอะไร
เล่น อันนี้เหมือนนี่คือครั้งแรกที่มานั่ง deep talk กันเลยอะ
เออใช่
ใช่ปะ
รายการนี้แหละ รายการนี้แหละ
นี่คือเหมือนการมานั่ง deep talk กันครั้งแรกอะไม่เคยมานั่งด้วย mood ประมาณนี้มาก่อนด้วยกัน
เออ
เหมือนมันจะมีช่วงก่อนหน้าเนี้ยที่เราแบบไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยช่วงนั้นอะมันคือเหมือนแบบ มันก็ไม่ได้คุยกันเยอะนะแต่มันมีความแบบสนิทกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้น
อืม
เหมือนในกองเราก็
ทำงานอ่ะ
ทำงานอะมันเลยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ทุกคนมันก็มีสมาธิกับ character ของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยเพิ่งจะมาสนิทกันเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ ช่วงนี้แหละช่วงโปรโมทนี่แหละ
ใช่
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราน่าจะเป็นอย่างนี้กันตั้งนานแล้ว
<laughs>
เสียดาย
เราชอบทำงานกับคนตั้งใจอ่ะแล้ว ทุกคนเขาตั้งใจกับหน้าที่ตัวเองหมดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าพอมาเจอป่านซึ่งก็ไม่เคยเจอป่านมาก่อนด้วยไม่เคยเจอป่านมาก่อน ไม่หลุยรู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าก็จะมีเรื่องนึงเคยคิดว่าถ้ามีเรื่องนึงเล่นกับหลุยก็ดีก็น่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเจอก็สนุกจริงๆก็รู้สึกว่ามันเป็นคนที่ น่าทำงานด้วยกันตั้งนานแล้วอะ
เออ
<laughs> ประมาณนั้นรู้สึกว่า มันทำงานแล้วมัน happy มันสนุกอะมันแบบมวลรวมมัน happy ต่อให้ผมแบบต่อให้ในกองแบบผมจะไม่ค่อยเล่นผมจะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมจะงงๆไปบ้างแต่ผม happy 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 กับกองนี้มากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
มันสนุกมันมีความสุข
ผมสนุกกับทุกกองเลยนะครับผมโดยเฉพาะกองนี้เหมือนจริงๆผมกับณนนท์น่ะคือทำงานด้วยกันบ่อยมาก ที่ทำงานด้วยกันจนเจอกันจังๆก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ต Born to Be ที่ไปเป็น guest ให้ณนนท์ใช่ครับผมก็รู้สึกว่ารอตลอดว่าเอ้ยจะได้เล่นกับณนนท์สักเรื่องไหมวะจนเนี่ยได้มีโอกาสโอ้โหก็ได้มาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเลยก็ จริงๆก็ดีใจอยู่แล้วทำงานกับณนนท์ณนนท์เป็นคนเก่งผมแบบชื่นชมการแสดงเขาอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้ว มีของคนนี้คือมีของจริงๆแบบโอ้โหพกของมาเยอะเลยอ่ะคนเนี้ย รอจะปล่อยของตลอดเวลาคือปกติผมเล่นเนี่ยครับผมเล่นแสดงเนี่ย ผมก็เล่นผ่านก็จบแต่ผมเพิ่งเคยเล่นกับเขานี่แหละผ่านแล้วเสนอพุ่งกับพี่แบบนี้ดีไหมผมอยากเล่นแบบนี้บอกโห มันเหมือนณนนท์แบบไปขั้นนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมเลือกประทับใจมาก มีของจริงๆของคนนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีอยู่ครับ
<laughs>
พี่สนใจไหมครับ
คนละของคนละของ